แก้วนะฮะเดี๋ยวรอผมกับน้องเคนเดี๋ยวพามานะครับผมอ่ะเดี๋ยวฟังเพลง สตริงกันก่อนนะฮะ <laughs> เพลงสตริงกันก่อนนะฮะโอเคนะฮะ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ดูคำที่เธอบอกกันทุกคืน
เยี่ยมมาก
เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพอไปวันวัน ฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใครคนอื่นๆไม่ไปบ้างไหม ไม่อยากฟังข้างเดียว เธออ้างว่าเธอเห็นใจ คนคนหนึ่งที่แอบคิดถึงเธอ
พร้อมกัน
อย่าทำ
สุดยอด
ฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดใจคิดว่าเธอเหงาใจ ที่อยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำ
สุดยอดมากครับผม
กลัวกลัวทุกอย่างที่รักข้างเดียว กลัวกลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจกลับใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย
อายกป้ายไฟสูงๆแล้วโหวตพร้อมกันนะฮะ
อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดใจคิดว่าเธอเหงาใจ ที่ อยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก โอ้ โอ้ อย่าทำ เธอเธอ กำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดไม่คิดว่าเธอเหงาใจ อยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะฮะ ขอบคุณครับ โอเคจบไปแล้วเพลงแรก
ไอ้เต๋า
ผู้คนน่ารักมากเลยนะฮะ ข้างบนสวัสดีนะครับสวัสดีด้านบนด้วยนะฮะโอ้โหข้างบนชนแก้วกันแล้วนะฮะ
ไอ้เต๋า ไอ้เต๋า
ชนแก้วกันแล้วนะครับ ผมเห็นแฟนคลับหลายๆคนก็เดินไปที่ตู้แช่เย็นแล้วก็หยิบอะไรกันออกมาผมก็เห็นกันแล้วนะฮะ เรื่อนเริงเรื่อนเริงเรื่อนเริงนะฮะสิบแปดบวกหมดแล้วใช่ไหม อะไรนะครับ ฮะ กินนม โอเคโอเคฟองนมเว้ย นะครับวันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนนะครับในบรรยากาศแบบนี้นะฮะมีที่ไหนนะฮะมองไปรอบๆข้างสิครับมืดตึ๊ดตื้อเลย นะฮะถ้าไม่มีป้ายไฟนี้จะไม่เห็นหน้าแล้วนะเนี่ย จริงๆนะฮะเป็นบรรยากาศที่ถ้าทุกคนเงียบเนี่ยจะมีแต่เสียง เสียงจิ้งหรีดอะ อะไรนะครับ เสียงจิ้งหรีดเป็นยังไงก็ต้องไปถามจิ้งหรีดนะฮะ ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ ก็ ข้างหน้านะครับยังไม่ง่วงกันใช่ไหม วันนี้ทุกคนแต่งตัวจัดเต็มมากนะฮะ แฟนคลับของแต่ละคนทั้งแฟนคลับของเต๋านะฮะคชานะครับ เฟรม น้องโซ่นะฮะด้านหลังด้วยนะครับ จะบอกว่าวันนี้ ผมนึกว่า ผมนึกว่ามีมีอีกกลุ่มหนึ่งมาทำกิจกรรมกับเราไง ผมมาถึงเรามาถึงงานแล้วใช่ไหมครับดาราศิลปินก็ก่ออิฐอยู่ปุ๊บมีรถทัวร์มาเลยคันใหญ่ๆโอ้โห ผมว่าเอ๊ะเด็กที่ไหนมันทัศนศึกษาเนี่ยแถวนี้เนี่ย มากันรถทัวร์เลย โซบอกว่าแฟนคลับผมเองครับพี่อะไรเงี้ยโอ้โหแฟนคลับโซนั่งรถทัวร์มาเลยนะฮะ สุดยอดมากเลยเป็นสามัคคีกันนะใช่ไหมโซใช่ไหม
<laughs> โซ่ไม่กล้าเล่นนะฮะตอนนี้นะฮะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวครั้งที่สองที่สามก็ชินเองโซ่นะฮะ ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละนะครับผมโซ่บอกตื่นเต้นตื่นเต้นพี่เจ็บคอเจ็บคอมากเลยทำยังไงดีผมจะทำยังไงดีนะฮะ ใครตื่นเต้นยังโซ่ อ่าโอเคนะครับผมก็โอเคโอเคครับ น้องโซ่น่ารักนะฮะน้องโซ่น่ารักนะครับก็เป็นน้องที่รุ่นเก้านะฮะส่วนเราสามคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสนิทกันอยู่แล้ว รู้หน่อยแล้วนะครับว่าใครเป็นอะไรยังไงนะฮะ รู้ไหม เฟรมเป็นคนยังไงครับ เฟรมอะไรนะ
น่ารัก
เฟรมมก นี่เป็นฉายาเขาอยู่นะครับตอนนี้แต่ตอนนี้พัฒนาขึ้นหรือยัง
ทำไมอ่ะ กว่าเดิม ไม่ใช่
คชาเป็นยังไง เฮ้ย คุณเป็นยังไงเนี่ยเป็นแฟนคลับกันมาสองปีเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย
เสียใจ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
บอกว่าเสียใจ
เสียใจทำไมต้องออกนิดด้วย ยิ้มยิ้มยิ้มนะฮะ สองคนนั้นฟิตมาก ชูป้ายไฟแบบว่า <laughs> นึกว่าผู้เชียร์กีฬาสีอ่ะ อะไรนะครับ ก็รักแหละที่แซวนะฮะ อยากให้แซวไหม ทรงผมอะทรงผม แฟนคลับผมจะกวนผมตลอดเวลานะครับ น่ารักน่ารักน่ารักโอเคโอเค น่ารักก็รักสิครับ นี่ยัง สองปีแล้วนะ <laughs> ก็ดีใจครับดีใจนะฮะเอามีอีกเพลงหนึ่งมีอีกเพลงเดี๋ยวค่อยพูดกันเดี๋ยวมีเวลาเยอะค่ำคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเฟรมจะไม่ได้ร้องนะฮะรู้สึกว่า พูดนานกว่าร้องเพลงอีก อะไรนะครับ ลงเลยเหรอ เอาร้องร้องเลยใช่ไหมฮะ เมื่อกี้พวงมาลัยได้น้อยอ่ะ ได้น้อยกว่าโซ่อีกอ่ะ ได้น้อยกว่าคชาด้วย ทำยังไงดีอยากได้พวงมาลัยเยอะๆ อะไรนะ เดี๋ยว นี่มาร้องเพลงไม่ได้เต้นจำบะนะ จริงๆเลยจริงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวรับน้องใหม่เดี๋ยวรับน้องใหม่เดี๋ยวให้โซ่ถอดให้ดู เออแบบกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด โอเคเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยวนานเดี๋ยวจบไม่ลงนะ
ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆกับฉันและเธอ ไม่บอกเรียนเบาๆทุกครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นเป็นลาสีอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียว
มีหลายคนที่ตามมาจากกรุงเทพใช่ไหมฮะไหนดูมือได้ไหมฮะ อ๋อ
เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ ปล่อยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ ว่าบนหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างในรอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉันโอ้ โอ้ Believe me
ไปตรงไหนก่อนดี ฮะ เดี๋ยวเต้นไว้ทีหลัง
เธอฉันช่วยบอกแต่มันสว่างสวายมันมันสว่างแต่ฉันไม่เจอกับใครอะไรก็เลยในใจมีแต่เธอคือเธอคนเดียว oh baby
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับผมครับผม พร้อมกัน
เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้โอ้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาๆกับคนที่รักเธอดู มาไหมในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมา
พี่ช่วยผมเก็บไปเถอะ
สุดยอด ใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วเรารักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว ขอบคุณครับผมพาผมกลับด้วยครับ ขอบคุณมากครับ น้องโซ่ ครับ น้องโซ่พี่จะบอกว่าเด็กใหม่ก็สู้เด็กเก่าไม่ได้นะครับ อาแซวเล่นนะแซวเล่นนะ ผมขออนุญาต น้องเฟรมครับขอเชิญขึ้นเวทีด้วยครับ